สวัสดีครับ มายังมาแรงฟ้าศักแลมแล้วศักแล Channel เนาะ ฝากติดตามด้วยครับช่อง YouTube หรือว่าเพจของศักแลเนาะคลิปเร็ว ช่อง YouTube จะเป็นคลิปเต็มนะครับเนาะ มาวันนี้ศักแลมีเมนู หน้านอเราก็ต้องกินนอเนาะครับผมเข้าหน้านอแล้วครับเมนูแรกของปีนี้ มา ยำหน่อไม้ครับ เนาะ หรือว่าซุปหน่อไม้ทางอีสานเปิ้นว่าเนาะไปครับไปดูกันเลย เนี่ย หน่อไม้ครับ แกะเรียบร้อยตอนแกะไม่ได้ถ่ายเนาะแกะเปลือกออก นี่จะเป็นพริกขั่วของเราเนาะ กะปิหอมเตียมหอมแดงพริกขั่ว นะ เดี๋ยวศักแลจะยักยักยักหน่อให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นก่อนเนาะ ไปครับไปดูวิธีทำกันเลยหน้านอกินนอครับประหยัดดี นี่ไม่ใช่ประหยัดนะซื้อเพิ่นมา <laughs> บ่ได้พริกบ้านครับ หน่อบ้านถ้ายังบอกเถอะ นะ นะครับมาดูกันเลย มาก่อนอื่นเราจะแยกหน่อก่อนเนาะการแยกหน่อ ก็คือทำให้หน่อเป็นเส้นเป็นเส้นครับผมแต่เราจะใช้ไม้เลี่ยมเนาะ ยำหน่อไม้ครับ พอดีซื้อน้ำปูมาแล้ว แต่แม่บ้านบอกว่าไม่ต้องใส่เด้อเป็นลำเออ ผิดคนนะหมด จริงศักแลว่าจะเอาใส่ ยำหน่อแต่แต่ นะมันก็จะเป็นเส้นนี้นะครับเนาะ วิธียักหน่อศักแลเวล ศักแลนี่จะใจมันเป็นเส้นน้อยๆเนอะ ใหญ่เกินมันก็บ่เข้าพริกเข้าเกลือเนาะ แล้วแต่คนชอบครับ ถ้าว่ากันก็บ่ได้เนาะชอบไผ่ชอบมัน ถ้าลูกกันชอบถ้าอย่างนั้นก็ลูกเมียกันหมดแล้ว มันงามไผ่งามมันชอบไผ่ชอบมันมักไผ่มักมันเนาะ นะ ถ้าช่วงนี้แน่นอนเนี่ยเมนูนอนี่จะมาเจือพ่องเดี๋ยวรอพอ มันจะเป็นเมนูอย่างพ่องเนาะ มันก็จะเป็นเส้นนี้นะครับเนาะ จะได้ลูกไม่ได้อยู่กินนะครับฟังไปแล้วไป บินมาได้สองวันบินปีกรุงเทพมาเมาะ แข่งบอลครับผมบอลมหาลัยเนาะ จริงๆลูกบ่าวมากขนาดเนิ่นยำนอนเนี่ยนะ แต่ต้องใส่น้ำปูหมอหมอหอมๆรอมันปิกมาก่อนเนาะ หน้าที่ของพ่อก็จะแง่ให้ลูกกัน นะ พอดีเป็นบินมาตะวันซืนเนาะ อยู่แต่ว่าวันหนึ่งวันนี้วันหนึ่งแล้วก็บินไปตะกี้ครับสามโมง คนเราต้องตัวเงินเนาะอยู่เมาอยู่กับตีตึงมาได้ครับผม นะ อันน้อยๆนี่มันยากครับผมนะ ใส่ไปเลย มาเรียบร้อยครับ ยากหนอของเราเนาะนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับผมเดี๋ยวศักแลตำพริกก่อนเนาะ ตำพริกก็จะลวดยามเลยครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวตามพริกกันเนาะเดี๋ยวจะมาลวดยำกันเลยมาดูวิธีทำกันครับ นี่ที่เหลือเอาไว้ตามพริกน้ำปูพุงเนาะ นะครับตามพริกของเราเรียบร้อยแล้ว ถึงพระเอกของเราแล้วกันนี้มาหน่อของเราครับ ใส่ลงไปเลยเนาะ แต่ว่านักมันก็มานักเนื้อน้อยเดียวนะ พอดีศักแลจะห่อไปกินเมื่อเช้าเลยเนาะ มันผูก มายั่วยั่วใส่กันเลยครับผม จริงๆจะออกมาโกนตั้งนอกกันแล้วนะแต่มันบ่เข้าพริกเข้าเกลือเนาะ ศักแลเลยยั่วในโคกนี้เลยครับผม ยำหนอ คาบแรกของปี พริกมันค่อน เคี่ยลงไป สวดตัวกัน ซุปหน่อไม้ครับ ทางอีสานมันห้องซุปหน่อเนาะ มาตามได้สกรรม ผงชูรสลงไปครับผม สักปากจะง่ายเลยละ ตามด้วยปลาแดกหรือว่าปลาร้าบ้านเฮาเนาะหรือว่าแหครับผมใส่ลงไป หมดแล้ว มายั่วยั่วกัน ซุปหน่อไม้ครับ จะได้ผมมีใบขิงเนาะใบขิงเมืองบะโป่งนะครับผม เราทำสักวางเด้อ มาจีมกันนั้น จางอะไรอย่างเขาก็เตือนกันเนาะ จางปลาแดกครับ มานะ ขวดสำรองเรามี ถามปะ โอ้พอน่าเกินเอาใส่ไปเลย ใส่ผงนัวไปมันผู้ซื้อมันจะเผ็ด พริกกะเหรี่ยงครับใส่ลงไปเผ็ดขนาดเอา นัวลงไปหัวล้านก็ว่าไปครับ ใส่ลงไป จะกลับก็ได้เด้อจะใส่ลงไปก็ได้ศักแลใส่ลงไปหน่อยเนาะ เอาไว้กลับหน่อยใส่ไปหน่อย นะเพื่อความหอมครับผม เน้นหอมเนอะ อ่ะนัว สูตรนี้มันมีไฟเทียบ อ๋อ ทีมรอบเนาะ มันเป็นอย่างไรรสชาติมันขออนุญาตใช้มือเนาะ เข้มข้นขนาด เกือบไปทะเลครับ พอละ มามาถอกใส่กระมังของเราเนาะ น้ำปลาแดกลงเยอะไปหน่อยเกือบไปทะเล นะครับ ใส่ลงไป นี่ ดู สุดยอดมาวิน ยำหน่อ นี่ ถึงเขานึ่งอุ่นๆเด้อเหมาะขนาด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับมา กวนให้หน่อยอาจจะบะทั่ว นะใบมังลักนี่บะทั่วแน่นอน เรียบร้อยครับ ซุปหน่อไม้ หรือว่ายำหน่อบ้านเฮาเนาะ นี่เรียบร้อยซุปหน่อไม้หรือว่ายำหน่อบ้านเฮาครับผม ฝากติดตามด้วยครับหน้าหน่อก็ต้องกินหน่อหน้าเฮ็ดก็ต้องกินเฮ็ดเนาะไปเป็นหน้าเป็นหน้าไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามศักแลด้วยเนาะ ในช่อง YouTube จะเจอคลิปเต็มเนาะหรือว่าในเพจอาจจะเป็นคลิปเรียวนะครับผมขอบคุณครับ